สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็พามาดูพื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟในนาบัวนะครับ แปลงนี้ อยากทำอะไรก็ทำนะ คนเราขอให้มีความสุขไม่เดือดร้อนใครนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ดูนะครับ ปลาสวยงามไว้ดูเพลินๆ เวลาให้อาหาร เวลาเรามาสวนมาไร่นานะครับ เราก็มีบัวให้ทานนะครับ สุภาษิตไทยเพื่อนบอกว่า ปลูกอะไรได้กินอันนั้น ปลูกบัวก็ต้องได้กินเม็ดบัวนะครับ ปลาคาร์ฟกำลังโตนะครับ ตอนซื้อมาครับตัวละยี่สิบบาท ตัวเท่ากับสองนิ้วมือนะครับ ตอนนี้เลี้ยงมาได้สองปีกว่าแล้วครับ ตัวโตมากครับ ลบทฤษฎีที่บอกว่าปลาคาร์ฟเลี้ยงยากนะครับ ที่อยู่ในน้ำสะอาดนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับ จนกว่าคุณจะได้ลงมือทำเองนะครับ ลงมือทำเท่านั้นครับ ถึงจะเป็นคำตอบสุดท้ายของตัวเรา อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟในนาข้าวเลี้ยงในนาบัว ผมก็ทำได้ครับ ทำมาแล้วด้วย ดูเองนะครับ ปลาสมบูรณ์ตัวโตขนาดไหน ว่ายน้ำดุกดิกดุกดิกน่ารักเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ที่ทำเกษตรนะครับ อยากให้นอกกรอบกันบ้างนะครับ อย่าตามทฤษฎีกันมากนะครับ ใช้หัวใจในการทำเกษตรดีกว่าใช้ทฤษฎีในการทำเกษตรนะครับ อย่าไปเชื่อเขามาก เชื่อตัวเราเป็นพอครับ สู้ๆครับทุกคน